เราไม่ใช่นังรรมเป็นทาแซนนังนะฮะรวม่น้าบโอ้โหจะมาทาแสนมาเนี่ยทุกคนเอาทาบแรแล้วอันนี้ทีปัญหอันนี้สี่ฝันเอออันนี้ก็สี่ฝันก็ท้านเออ้วยตนอกจากบัคายเรื่องยังสิใครก็ไม่แล้ส่งแล้วบังคายประสงฮะป้าทุกคนเลยไปสิไปทางใดดีฮันเด้ป้าคือบ่าสุกนน่บาสุกสิไปใส่หรอฮัน่ะสิไปใส่เอาาส คล้ายคล้ายเครื่องคล้ายอยียงละ่ะป้าสมาแต่งโตจะสิะะเออมาหรอไหอเออค้ายอยียงละ่ะชอบปนไะอ้ล่ะสื่อสอยบ่จะคล้าอียงเลยสิ่หมมอสื่ออยก็คลายเหมือนกนคล้ายเอยีงคล้ายหวนงเออคล้ายเวน,วนอโอ้ ฮัโลโหลาะค่ายแถวใดล่ะชื่อปนังออปนังทุกอย่างก็มไม่ไน่าร้ายอันโนเวนนี่เนาะอ,อู้มีแต่เวทผู้ใใดะไอ้วนเวนผู้หญิงใส่ไดนดอกบอ่หืมยุ่มดีเด้อแพะ่ขม่า,จาเจ้า <c oughs> เหมืนเด้ออันนี้เปทางนั่นน่ะเอออันนี้แท้มันน่ะเออฮะแท้มันพี่เอ็มอ,อ้าวมันคือออกเกียร์สะอันนี้เป็นทองเออเคยได้เวนนิดน้ำเจากออกา้าห่ะ บ่ได้ขายดอกแหวนอันน er um, uh, ี้บ่เอาจิียมาแพงเออเท่าไรล่ะก็ปันจีกบบอกก็ไม่นักิว่เสียบบอกก็ไม่นักเท่าไรล่ะแหวนนี่ฮเอาเลยสี่พันสี่พันเออขายถึกเนาะก็มาหนักใึ่นบ้างเออออออฮะเดี๋ยว่อยรองใส่บ้างนิมามาใส่บ้างไหนบล็อสิบอกใส่โอ้อันนี้เคยบ่ มีแมนพาเออสีพันเออตไรล่ะเนี่ยสีพันสีพันอืมยไงเนี่นี่เออประายดัลตันไม่ค่อยลองใส่นะบรนดาอาตเทนิบรรดาท่านดัลันอ่านหนาอะไรจุนาเออมาอะไรกับบัวชชอยสีพันเออเออบัวแดเงินมาไเลโอ้ยหนาเอาสแกนกระไดน้องเอยสแกนใส่ใล่ะกระจายมาใส่อาสิสแกนมา สแกนให้อันนั้น,นนะ่าคิดน่นะโอ้ยอย่ามายไปคือเออนี่เอาอัออานนี้นีนี่มาสิสแกนอโอ้ยบอใช้แล้วนี่สแกนนเอาเอาใ้คสแกนใสไกรด็อกะ็ายนะมีสบู่พลบอส่ะเออเออใชแล้สบู่ฮะ ขายแมูนะได้เสมอปรจักษ์ก่อนช่องชำผ่นกับไายนะเออเอาไม,าม่คอยเลยสชะไมแชอพูบอกต่อนะสนเออเออไปลุนโซอกนี่ยอย่าได้ไอโฟนสิบเจ็ดโปรแม็กไอแปดแเออไอแปดแปบ่เออเอเอมาคอยเอ <c oughs> อเสือก,ขา,อกขายันดบฮะเสือกขายโอ้เสือกขายเออเิข่ายทำเถอข่าย้ำผ่นเสื้อมือสมือนึ่งะ เอาซื้อมาใช้จ้ำเถือเออเออหวยใส่ซ้ำเตือแล้วกัยังคล้ายปลดอกไม้กันเลยบ้านักเก็ตนุาจะไปเมียม่้งเออเออเลคนจากเธอ้ายเราเลยสำคัญเออไฟสีสื่อ่หละดอกไม้เข้มทางผู้ทุกข์เลยเสือมาค้ายต่อบดอวนั่งเฮียงคืนนท่าไรลัเสืออะฮะอนนี้ท่าฟันเสือหมื่นสองคัะเมื่อไรฉีอมาใช้ซงำเถือนซ้ำเถือ กันนันแหละจะใส่เละหรอนะอือโออไปชูช่อก็ยังเทียบกันได้ไหมล่ะเออบ๊าวบ๊เงินคาสบู่นี่เริ่มเอาละบ๊วยมูมีเงินสดสแกนเอาใช่แหละอาม่าโทรศัพท์สีสแกนอาม่านางอย่าเอานะก็สีสแกนยังว่าใส่โทรศัพท์จอยใจกระจายนาคนตกโอ้ยมือดขมเอาสูทยังจะใส่ฮะสูทผ้าเทาบ่วบ้นา ฮะสุดยังไะสูตรเท่สตรเท่ป้าสูตรเท่แล้วว่ะอันนี้นะเท่าไรจะงสื um oh, ่อฮะสองพันสองพันโดยอันนี uh ้นะเอามาหนังจุดคายสุดเจ้าสุดใสลี่ยเพราะฉิบดายอะไรสองพันอ่ะนะเออสองพันแพได้ี้นะเอ้ยนี่แพนแี้แันดี้เออแพนดี้ เออสิข้ายบ่คะขายมือนนเออเออเอามาเอาิเออใจใส่ยังบนะเอเออท่าไรนะเออเลองพัจะเออสองปัญหาเออสองปัญหาสองพัีบมีแต่วะเเออเออบ่ใาอีบ่แพะฮะอันนี้ อันนี้สี่พันรวมไม่ใช่นางรวมเป็นท0 0แพ่นางนฮะรวมกท่าแพ่อุ้นมาทแมเนเ่ยทุกคนเอากระชา้แล้วอันนี้ส5 0 0ันหอันนี้สี่พันอันนี้ก็ะ0ีพันก็ท่าแพเออด้วยใต้นอกจะเอากลาคายเขื่องกันสิใช่ก็ไว้แล้วส่งแล้วคายป่าสรงอะปลาขายดอาคายเออเออเออเหมืจะมาวเอาเดอมปลาายต่อซะเอามานานเยอะแนามันเมือโอ้ย จับพันนะทำแสนทำแซน,นสแกนสแกนอามาโทรศัพท์สีสแกนให้นี่ปุมีเงินสดเอ,อ้างานนีอแอร์อริวัดาา้จไปเออเจ้าเจะไปหา้ารอเขายก่อนมาจังเวอเอา,อเาหัอฉีกเขาม้อ,อยื่นไปโอ้ยนั่นจะเป็นอเออร์อรีหรอเออไปจามาเวเอาเอาระมาณน,าน่ะ เอออีน้าอันนี้โอ้ทำเหมือเอามาหน้าหน้ายืนดีนะขึมาขู่กันบงหูพี่เงินสดเอามาทดสอบเจ้ามีบอสสแกนเอาหันเอ้าเอออีน้าบูมีกรบบาดอีกแล้วส่งขึ้นสาวส่งขึ้นอันนั้นเอกระเห็ดส่งแต่สบู่หันแหละ